ครับสุดยอดมาตรฐานลิเกไทย
สองมือวันทาสาทก ไอ้ไข่เป็นตลกครับท่าน ฮือ
จะฮือทำไมเนี่ย
อ้าวก็แสวงยังฮือได้แล้วเป็นเฮียแล้วกูจะฮือไม่ได้
มันเอกลักษณ์ของเขา
ครับเสียงแหบเสียงแห้งกราบขอสมาภัย
ครับ
ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วแม่จ๋าไอ้ไข่ไม่ว่างเลยแม่เราเล่นกันเรื่อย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 
ครับ
เนี่ยคืนนี้เป็นคืนแรกที่ได้เล่นลิเกนี่แหละครับ
ไอ้เรื่อยๆนี่คืออะไรอ่ะ
ทอดแหไม่น่ามืด ถ้าเล่นไม่คำ ก็อย่าลำคาญ ชมให้นานๆสักหน่อย ฮือ
ฮืออีกแล้ว
อย่าโหอย่าไล่เชียร์ผมให้ตลอด เถิดนะแม่นอดนะทิ้งน้องหน่อยให้หอน
เบาเอฟเฟกต์
เบาไม่เลย เบาเบอร์หกอ่ะ
เอฟเฟกต์หน้าตัว
ขอบคุณครับขอบคุณนานๆไอ้ไข่ได้กลับมาเล่นที่นี่
ครับ
ดีใจมากแม่แม่พี่ๆจำกูได้หมดเลย
เป็นไงครับ
พอกูเดินออกไปหลังเวทีเดินไปหน้าเวทีตอนเย็นเขาเห็นกูบอกเขาพูดเลย
ว่าไงครับ พูดว่า
มาขายโป่งเหรอ
เขาทักเขาจำคนผิดหรือเปล่า
โอ้โหแล้วพอเจ้าภาพใจดีไหม
ใจดี
เดี๋ยวมีทั้งก๋วยจั๊บเลี้ยงพวกเรามีทั้งข้าวเลี้ยงพวกเรากับข้าวไปกินไหมยังไปกินไหมยัง
ใช่ เป็นไงเป็นไง
ไปยังไปกินอะไรมาบ้างไปกินอะไรมาบ้าง
โอ้มามามืด
มามืดเต็มไม่สุกไม่เสือไปมาแต่เช้าหน่อยเฮียกับข้าวแต่ละอย่างสุดยอด
เป็นไงสุดยอดยังไง
โดยเฉพาะแกงโดยเฉพาะน้ำพริก
น้ำพริกเป็นไง
กูอยากจะถามคนทำเหลือเกิน
เป็นไง
รสน้ำปลาหกใส่ในนั้นยังไงเหรอ
อย่าบ้าเขาทำพอดีของเขาแล้ว
อุ้ยแล้วลิเกเดินไปกินก็จับเขาก็ตักให้เขาก็ตักให้พอถึงตากูกูเดินไปว่าพี่ขอก็จับถ้วยมองหน้ากูเลย
ให้อร่อย
มึงมาทำเวทีไงหน้าเฮีย
เราไปมัดจุกเรื่องพวกเด็กเวที
ขอบคุณครับดูแลพวกเราดีขอบคุณท่านเจ้าภาพดูแลพวกเราดีหาอาหารการกินก็ดี
ครับ ก็ดีสุดยอด
เวทีก็ดีแต่ถ้าปีหน้าหามาอีกขออย่างเดียวไปเล่นที่บ้านเจ้าภาพเถอะ
เพราะอะไรครับ ทำไมอ่ะ
เล่นที่เนี่ยโคตรลำบากเลย
ลำบากยังไง
หาส้วมขี้ยากชิบหายเลย จะเดินไปบ้านข้างๆปิดประตูหนีลิเกไปซะแล้วมึงเถอะ ไอเราก็ไม่รู้ขับรถไปเข้าส้วมถึงในวัด
เออ
พอไปถึงวัดเห็นส้วมดิ่งก็ไปส้วมเลย
เข้าส้วมเลย
พอไปถึงส้วมต้องรีบขับรถกลับลงลิเก
เอ้ามึงทำไมไม่เข้าอ่ะ
มึงจะเข้าไปยังไงผายลงเย็นเต็มส้วมเลย แล้วมีการเขียนไว้บอกยินดีต้อนรับ
แล้วเป็นไง
กูต้องเขียนต่อ
เขียนว่า
ยังไม่พร้อมจะมา เอ๊ะกูก็พยายามพูดจังเลยเนี่ยเจ้าภาพก็นึกว่ากูใช้ตังค์เขาไม่เป็นไงวะ
เออ ออกกำลังไปแตก
พูดอย่างนี้ไม่ให้กูก็เกินไปแล้วมึงก็โดน
เดี๋ยวก็ให้เล่นดีเขาให้
หาหาลิเกสามหมื่นสี่หมื่นได้ให้กูสองร้อยไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปเลยว่า เออมึงบอกเขามีเท่าไหร่เอามาสักทีเดียวไม่ต้องเดินหลายรอบมึงเชื่อกู ขอบคุณครับพี่สาว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณแสดงว่าหาลิเกประจำทุกปี
รู้ได้ไงอ่ะ
แตกแบงค์ยี่สิบไว้เต็มกำมือเหมือนแกเลย
ขอบคุณครับ เออขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบ ยังคงมีเงาเจ้าใน ใจอาย เออตบมือยังขี้เกียจจะไปทำหากินอะไรพวกแกเนี่ย อีกนานเท่าไหร่ใจยังไม่ จาง คอยข่าวความเคลื่อนไหว มอบใจเคียงข้าง ถึงจะสิ้นทางคืนดีรักเก่า ที่เดินมาให้ในวัยจะลืมเพลงหรือไว้ไว้ โอนความเป็นเราให้เขาแทนที่ ส่งคำโชคดีที่เธอเลือกเขา ลงไม่ได้เฮ้ยมันติดไฟเลย ที่อายยอม ให้แพ้ เนี่ยเดี๋ยวถ้ากูลงไปถ้าเป็นแบงค์ยี่สิบนะกูจะฟันให้แขนขาดเลย อย่างน้อยต้องแบงค์ร้อยกูลงไปแล้วอะ
ยี่สิบหลายสิบก็เนี่ย ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้นี่นี่นะเด็กยังแบงค์ร้อยอายเด็กไหมเนี่ย ขอบคุณครับเอ้ยเฮ้ยรู้รางวัลดีมาแต่เมื่อวานแล้วกูขอบคุณครับ
จะมาทำไมอะ อ๋อไข่ทองคำ
เอาเอา
ขอบคุณมากนะครับ
เฮ้ยหยุดหยุดหยุดไม่ต้องเตะไม่ต้องเตะไม่ต้องเตะ หยุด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 เออหยุดเตะไม่ต้องเตะ
ขอบคุณครับ
โอ้กูก็ดิ่งมาเต็มที่แล้วเหรียญสิบ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ถ่ายรูปแล้วครับ
ครับ
ถ่ายไว้เผื่อวันเผาฉันแกจะไปไม่ได้
เออไข่ทางนู้นนะครับ
ไข่ทางนู้นไข่ทางนู้น
เรียกไข่ไม่เรียกผมบ้างเลย
เดี๋ยวก่อนดูแล้วทางนู้นน่ะสี่สิบทางนี้เป็นร้อยมาทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน
ขอบคุณครับ
ขอโทษถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ขอบคุณมากนะครับที่มีน้ำใจให้กับไข่ทองคำนะครับ
สี่ชั่วโมงเขามากกว่าจะถ่ายได้ เอาแต่นะโอ้เอาถ่ายถ่ายถ่าย
ขอบคุณมากครับที่ไม่เรียกผมนะครับ
เออคิดซะว่ามึงยืนเป็นเพื่อนคนดูไปแล้วกันขอบคุณครับ เอาขอบคุณครับขอบคุณครับเฮ้ยกูบอกเจ้าภาพเลยพรุ่งนี้กูขอเล่นอีกคืนเนี่ยไปเฮ้ยรางวัลดีเงี้ย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ